ตกใจเหรอลูก
อ่าไม่ตกใจเดี๋ยวจะถามเสียงเบาที่สุดค่ะวิลิน
พี่ก็พี่พูดเบา
เสียงจะเสียงแปดเลยค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ หนูชื่ออะไรคะ
บ๊ายบายยังบ๊ายบายเจอกันใหม่ไหม
โอ้ยอย่า
บ๊ายบายเจอกันใหม่
ไม่เอาเนาะออกกล้องก่อน
บ๊ายบายเลย
โอ้ยสวัสดีดีกว่า สวัสดีพี่พี่ๆเร็ว สวัสดีพี่พี่
สวัสดีเลย
สวัสดี
พูดจ้าก่อนสวัสดีก่อน
โอ้ยน่ารักอย่าเพิ่ง bye bye ลูก สวัสดีเฉยๆก่อนอย่าเพิ่ง bye bye
mini heart ยังไง
mini heart mini
mini heart ยังไงที่พ่อสอน
ได้ครับ
mini heart
พี่เวียร์ครับ วันนี้มาออกอีเวนต์แบบเต็มๆครั้งแรกทั้งครอบครัวเลยไหม
อ่าใช่ไหมครับ ครับผมครับผม
นะครับความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ดีครับ จริงๆคุยกันว่า อยากจะพาลูกมาดูไฟด้วยแบบวันนี้เอ่อกิมมิคก็คือการเนาะ
ฉายไฟสีฟ้าที่วัดอรุณ
ใช่ ใช่ครับ แล้วนานแล้วที่เราไม่ได้มา ก็ถือถือโอกาสมามาร่วมเป็นสักขีพยานด้วย วันนี้ก็เราก็รู้สึกว่าเราดีใจที่ได้มาเห็นวิสัยทัศน์ของผู้ใหญ่ที่มีให้เขาเรียกว่าคำมั่นสัญญา ซึ่งซึ่งตอนนี้เราก็อินกับเรื่องเรื่องเด็กนะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
เราเราก็จะให้ความสำคัญอยู่แล้ว จริงๆ คุณวิกกี้เองก็เคย เคยทำงานเคยอะไรอย่างนี้ที่เกี่ยวกับการเราเรียกว่าอะไรนะแม่ตอนตอนตอนที่แม่ไปเป็นอาสาช่วยเป็นครูเป็นอะไร
ครับ
ไปสอนอยู่บนดงบนดอยก็เคยก็เคยเล่าให้เคยเล่าให้เราฟังอย่างเงี้ยเราเราก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นอะไรที่แบบ เป็นสิ่งที่เราทำได้
ครับ
วันนี้เราก็ดีใจที่ที่ได้ได้มาอยู่เป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
ในวันดีๆนะวันนี้
ครับ เออ
หนูจะเอาไหนกลับบ้านหนูเอาได้เลยลูก พี่ๆเขาไม่ว่า
อ๋อ
เชื่อพ่อ
เฮ้ยเดี๋ยวแต่ว่าเป็นการดูไฟที่หัวเปียกเลยนะฮะ
ใช่ครับ
แตกเลยนะฮะวิลินทำไมฮะ
ก็วันนี้วิ่งไล่จับ
วิ่งไล่จับ
คุณแม่ครับ
คุณแม่ไล่จับนะ
พ่อพ่อก็เอ่อนั่งนั่งนั่งแบบว่าฟังพี่ๆส่วนพี่ลินเขาเริ่มแบบว่าเขาเริ่มแบบเห็นแบบอุ้ยมีเรือเอ่อมีแบบเริ่มเห็นแบบอยากจะเดินนะฮะก็ก็ก็อยู่ในวัยที่ที่กำลังแบบพลังเยอะฮะครับ
แต่คุณแต่คุณลูกชอบน้ำมากเลยนะ
ก็
น้ำน้ำชอบจับปลา
ใช่ไหม
เออเป็นเด็กรักธรรมชาติใช่ป่ะ
ครับแม่แม่พูดบ้างครับ
เป็นไงบ้าง
ขออนุญาตพี่ๆนะคะ
อ่าเดี๋ยว
จับไมค์ได้
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างกับการวิ่งตาม
อ๋อ
ในวัย
เมื่อกี้คุยกับพี่เวียว่าเดี๋ยววันหลังมามีจะใส่ชุดกีฬามา จะได้วิ่งถนัดเลย
อย่างอย่างวันนี้เตรียมตัวกันมายังไงบ้างครับวันนี้เอาลูกมาออกงานเลย
เตรียมแข้งเตรียมขา
เตรียม
วิ่งไล่จับ
อย่าแกล้งอย่าแกล้งอย่าแกล้ง
ตามที่คิดไหมฮะวันนี้
อย่าแกล้งอย่าแกล้งอย่าแกล้ง
น้องพลังเยอะค่ะ พลังเยอะมากๆก็
แกล้ง
ในกระเป๋าก็จะแบบมีของกิน มีน้ำมีของเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไว้เตรียมใช่ค่ะ แล้วก็จะสลับกับพี่เวียว่าสมมติว่า
อย่าแกล้งดิ
ที่งานอีกท่านหนึ่งก็จะ วิ่งกับน้องอะไรอย่างเงี้ย
ดูน้องเป็นคนที่ไม่กลัวคนเลยคนเยอะๆอะไร
ใช่ ค่ะ
นี่ไงเห็นไหมดูเป็นคนอารมณ์ดี แล้วเขาไม่งอแงเลยเนาะ
ไม่เลย
ทริคคืออะไรฮะวันนี้หลักการ
เป็นคนจิตใจดีมาก แล้วก็เป็นคน active เป็นคนที่มีโลกที่สดใสมากๆใช่
อันนี้คือเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่ฮะ
เหมือนแม่
เหมือนสอง
อุ้ยทำไมพี่เอตอบไม่คิดเลยเหรอ
ทำไมพี่เวียบอกว่าถึงเหมือนภรรยาเพราะอะไร
ก็ดูหน้าเดียว
หัน
จริงๆก็เหมือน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 ทั้งคู่ครับ half half แบ่งแบ่งกันไป ใช่ แต่ติดแม่ครับวันนี้
ครับ
จริง ๆ อยู่ที่บ้านเป็นอย่างนี้ไหมหรือว่าเรียบร้อย
เป็นแบบ
อย่างนี้เลย
ไม่มีเรียบร้อยหรอกครับเด็กนะฮะเป็นเป็นวัยแบบว่าซน
อ่า
คือถ้าเด็กนิ่งๆต้องต้องต้องเริ่มเอะใจแล้ว แต่ถ้าเด็กแบบว่าพูดเก่งซนอะไรอย่างเงี้ยสบายใจได้
จริงๆคุณพ่อคุณแม่คาดหวังไหมว่าด้วยความเป็นลูกสาวแบบมีมุมเรียบร้อยตรงไหนที่รู้สึกว่า อยากจะนำเสนอ มีไห
มุมเรียบร้อยเหรอ
เรียบร้อยเลยที่รู้สึกว่า
มีไหม
ก็เมื่อกี้ไงทุจ้าแล้วไง
อ๋อ
อ่าเขารู้
ทุจ้าทุจ้าครับ
ทุจ้าทุจ้าเร็ว
นะโมตัสสะ
อันนี้เล่นน้ำลายแล้วครับ แกล้ง อารมณ์ดีไหมล่ะ
จริงเขาอยู่ในวัยไหน
แกล้งชอบแกล้ง
คือเรียนรู้ดี
แกล้งใคร แกล้งหนวดไหม
แกหมดไหม
แกล้งหนวดไหม
บินบัตร daddy เลย
ทำไมดูหน้าดูหน้าเศร้าขึ้นมาทันที
เออเศร้าไม่ใช่สิลูก
จริงๆพอในวัยนี้มันต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับผม
ก็จะต้องเป็นเรื่องของความปลอดภัยค่ะ ใช่ต้องคอยประกบตลอดเวลา เพราะว่าน้องคือทุกอย่างคือเขาไม่รู้ว่าอันนี้คืออันตราย ดังนั้นคือเราที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีประสบการณ์มากกว่าค่ะ เราก็จะต้องคอยมอนิเตอร์แล้วก็คอยแบบไปอยู่ด้วยกันใช่ค่ะ แต่ว่าบางเราก็จะแบบไม่ได้ห้ามทุกอย่าง เพราะว่าต้องการให้น้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง แต่ว่าเราจะอยู่ด้วย เพื่อที่จะได้ดูว่าเราป้องกันอะไรให้เขาได้ใช่ค่ะ
จริงๆพัฒนาการโดยรวมเขาเป็นยังไงบ้างครับน้องวิริน
ดีมาก ดีมากใช่
แล้วความรู้งานอย่างเงี้ยค่ะ มีแบบพรีเซนเตอร์ติดต่อมาไหมคะแบบผลิตภัณฑ์
ได้เลยครับได้เลยครับ
ความลับใช่ไหมฮะ
ติดติดติดต่อมาได้เลย
เดือนหน้ามีแล้วค่ะ
อ๋อเดือนหน้ามีแล้ว
ต้องต้องมีการรับงานยังไงบ้างคะสำหรับน้องเองครับ
ของน้องช่วยกันค่ะ
ช่วยกันดู
ใช่จริงๆน้องก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ด้วย
อย่างอย่างเวลารับงานเงี้ยเราต้องบีบน้องไงบ้างว่าเออเราเป็นพรีเซนเตอร์ตัวหลักพ่อแม่คือตัวเสริมต้องยังไงบ้าง
กินให้กินให้อิ่มนอนให้หลับ
ใช่
ครับผมจะได้อารมณ์ดีอ่ะแม่อุ้มแม่อุ้มเปลี่ยนสลับแม่อุ้ม
แม่อุ้มเปลี่ยนบ้าง
แม่อุ้ม
แล้วแบบตอนนี้ค่าตัวพ่อหรือค่าตัวลูกแพงกว่ากันฮะ
เอ่อค่าตัวลูกครับผม
ตอนนี้เราเป็นผู้จัดการส่วนตัวลูกไปแล้ว
ครับผม
จริงๆไม่เคยกังวลไหมเวลาแบบว่าลูกเราต้องเป็นพรีเซนเตอร์เงี้ยเราจะต้องอะไรยังไง
ตอนนี้ยังคิดไม่ออกครับ คือคือตอนนี้ก็ก็เราก็แค่ดูว่าอะไรที่ที่เหมาะกับวัยเขา แล้วก็ดูแล้วแบบโอเคเขาเขาไม่เหนื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาเขา happy อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ครับเพราะอย่างนี้เขายังไม่ค่อยเนาะเดี๋ยวโตกว่านี้ก็ต้องถามเขาอีกทีเออว่าเขาชอบหรือเปล่าต้องให้เขาตัดสินใจเนาะเด็กเขาก็เขามีความคิดของตัวเองเฮ้ย
เอาแล้วห้าล้านบาท
อ๋อไม่ไม่ไม่
เอาไปเลยของเดลินิว
โอ้
เดือนหน้าเห็นว่าน้องก็ครบสองขวบแล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เออนะฮะ
จะมีต่อเลยไหมครับ
โอ้โห
นั่นน่ะสิ
นะฮะ
เออเป็นช่วงนะ
ถาม
เออเนี่ยอุ้ยฝากถาม
ยังไงนะครับคุณแม่
มีว่าไง
วิลินว่ายังไงคะ
จริงๆต้องถามคนนี้
อยากมีน้องไหมคะ
วิวิจะมี baby ไหมคะ
อยากมีน้องไหมคะ
พี่ก็ถาม
มีอยากมีติตีไหม
อยากมีติตีไหม
หรืออยากมีมวยมวยคะ
อยากมีติตีไหม
อยากมีน้องไหมคะ
อยากมีน้องไหมคะ ชอบน้องไหม
แป๊บนึงแป๊บนึง
ชอบน้อง
แป๊บนึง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 
ตอนนี้น่าจะชอบใหม่มากกว่า
ใช่
ใช่แล้วค่ะ
เอ้ยโอ้ย
ไม่เป็นไรค่ะ
โทษครับขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับ
เออไม่เป็นไรมียกประมาณนั้นเออ
แต่ว่าที่จริงอยู่ในแผนไหมครับพี่เวียร์ครับ
พี่เวียมองอย่างการมีลูกคนที่สองต้องต้องช่วงเวลาวัยไหนครับ
จริง ๆก็ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะก็ไม่เคยมี ก็ไม่รู้ว่ามันต้องหา
มีแปลก
ก็เลยก็เลยคิดว่าก็รอให้มันรอให้เวลาหรือว่ารอให้อะไรแบบมันมันลงตัวหรือว่าเราเราอยากมีจริง ๆ แล้วก็เขาอยากมีน้องจริงๆไหมแล้วแล้วเราเอ่อณตอนนั้นความคิดหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยยังเป็นยังไงมากกว่า ก็คือยังไม่ได้ไปแบบว่ากะเกณฑ์ว่าอ๋อจะมีอะไรอย่างเงี้ยก็พอถึงเวลาก็ก็มันก็อาจจะมาเองอะไรอย่างเงี้ย
ปล่อยเป็นตามธรรมชาติ
เป็นตามธรรมชาติแล้วกัน
พี่เวียอยากมีมาก
จริงๆอะครับผมว่าตอนเนี้ยมีความสุขมากแล้ว
อ่า
เพราะว่ายิ่งยิ่งอยู่ในช่วงอ่าอายุประมาณเนี้ยครับ มันต้องมีเวลาให้เขาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ก็เลยจริงๆก็ยังไม่มียังไม่คิดนะครับว่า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 จะยังไงดีอะไรเงี้ย แต่ก็เคยคุยกับคุณวิกกี้ไว้เหมือนกันว่า ถ้าเขามีเพื่อนตอนที่เขาโตไป หรือว่าตอนที่เราอายุเยอะๆกันไปแล้ว ให้เขาดูแลกันมันก็เป็นเรื่องที่ดี
จะได้ไม่เหงา
จะได้ไม่เหงาประมาณเนี้ยครับ ก็คือก็คือแอบคิดแทนเขานิดนึง เวลาเวลาที่เราแบบว่าอายุเยอะขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาจะได้มีคนที่คอยคุยกันได้ คนที่คอยดูแลกันได้แล้วขอให้เขาเป็นถ้ามีพี่น้องขอให้เขารักกันใช่ครับ
คนต่อไปผู้ชายเลย
ได้หมดจริงๆตอนนี้เริ่มเริ่มรู้สึกว่า
ก็เป็นผู้ชาย
ผู้หญิงก็ได้นะ
โอเค
เสื้อผ้าจะได้ต่อกันด้วย
จริงๆจริงๆชุดพี่ลินส่วนใหญ่เป็นชุด boy ๆเหมือนคิดได้เผื่อ
เอาช่วยบอย
แคมป์แคม
หนึ่งสองสาม
สมมติว่าถ้าสมมติน้องโตขึ้นแล้ว เรื่องของงานในวงการค่ะพี่เวียค่ะที่บอกว่าก่อนหน้านี้แบบว่ารับน้อยลงตอนนี้ยังเหมือนเดิมไหมคะ
ยัง ก็ ยังไม่แน่ยังไม่รู้เหมือนกันครับก็ก็ค่อยว่ากัน ตอนนี้ก็ถ้ามีเวลาก็อยู่กับเขาถ้ามีงานเข้ามาก็ก็ไปด้วยกัน
อ่าไปด้วยกันเลย
ใช่ใช่ครับ
ก็ดูเป็นโปรเจกต์ไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับดูเป็นโปรเจกต์ไป สามารถวางแผนได้
ไม่เสียงอ่ะ
วันก่อนไม่พ่อเสีย เอาเอาเลือกเลือกไปสักอันหนึ่งสิ
จะได้จ่ายอันเดียว
ยี่ห้อนี้ดีนะลูก
อันไหนฮะไหนฮะโลโก้ไหนฮะ
มีบลูทูธมีบลูทูธอันเนี้ย
โอเค
ไม่ใช่ไหม
วางข้างล่างเลยก็ได้ค่ะ
เอาเอาไม้ช่องเจ็ดเอาไม้ช่องเจ็ดอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออส่งไปเลยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ไม่ช่องเจ็ดอยู่ไหนไม่ช่อง
ไม่ไม่ไม่อยู่นั่นค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝั่งนี้หน่อยนะคะ
ครับแป๊บนึงนะฮะทุกครับ
เข้าวงการได้แล้วชอบไม้จังเลย
จริง
ลินอย่าแกล้งสิ
ลินเซอร์ไพรส์มากเลย
มานี่เลยมาเติมเติมพลังก่อนเลย
นี่ต้องให้คุณพ่อปราบค่ะ
เติมพลังก่อน
ให้ daddy ปราบ
อยากเห็นนิลินจับให้ mini heart จังเลย
เอามาอยู่นี้หัน
หันทางนี้นะคะ
mini heart
อย่าแกล้งดิอย่าแกล้งดิ
นี่พอเวลาบอกให้ทำไม่ทำนี่นางแกล้งนางเป็นอย่างนี้นางเป็นอย่างนี้นางเป็นอย่างนี้
ต้องบอกว่าอะไรอย่าทำ mini heart นะต้องบอกอะไร
ห้ามทำห้ามทำ
ยิ้มอยู่นะ
ยิ้มอยู่ให้
ยิ้มอยู่แบบ
ยิ้มจริงอันนี้เรื่องจริง
ห้ามทำ mini heart
เห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วนางยิ้มจริง
เอออย่าทำนะ
อย่าทำนะ
อย่าทำนะ
อย่าทำนะไม่เอา mini heart นะคะ
ไม่เอาอันนี้นะไม่เอานะ
อย่ายิ้มหวานนะ
ซับซับไหมคะอ่า mini heart
อย่าทำนะนิลินอย่าทำนะ
อย่าทำ mini heart นะอย่าทำนะ
ได้ไหมคะพี่พี่
ขอบคุณครับ ทุจ้ายัง
จ้าก่อน
ทุจ้าแล้วกลับแล้วทุจ้าแล้วกลับแล้ว กลับแล้วนะบ๊ายบายก่อนเร็วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไว้เจอกันใหม่
ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบายพี่ๆก่อนเร็ว
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับนี่แหละนี่แหละ
นี่แหละ
ของจริง
ของจริงเห็นไหมล่ะนางชอบหันไปยิ้มนะเห็นไหม
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมีแอนนาเสืออีกท่านหนึ่งนะคะ เอิญเชิญเลยเอิญ